มองอะไรฉันไม่ได้ตั้งใจโยนโดนนายซะหน่อย นายไม่หลบเองช่วยไม่ได้
ทีหลังก็หัดดูหน่อยสิครับคุณ อย่ามาทิ้งของเรี่ยราดตามพื้นแบบนี้
เอ้าก็ฉันรีบนี่ฉันต้องรีบไปสัมภาษณ์งานที่บริษัทดัง คนเก็บขวดอย่างนายไม่มีวันเข้าใจหรอก นี่นายเลิกบ่นฉันแล้วก็เอาเวลาไปเก็บขวดต่อเถอะ เสียเวลาจริง
นี่ค่ะฉันให้
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะ นี่ คุณจะไปสัมภาษณ์งานเหมือนกันเหรอคะ
เอ่อ
รีบไปเตรียมตัวก่อนดีกว่าไหมคะคอยมาเก็บขวดก็ได้ เดี๋ยวสัมภาษณ์งานเสร็จฉันมาช่วยเก็บด้วยดีไหมคะ ขอโทษนะคะ สายแล้วต้องรีบไปแล้ว เออฉันขอตัวก่อนนะคะคุณก็รีบตามมาด้วยล่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณคงเป็นคุณฝน แล้วอีกคนหายไปไหนครับ
คงตื่นสายจนมาไม่ทันละมั้งคะ แหม คนสมัยนี้ไม่รู้จักรักษาเวลาเลยนะคะ
เชิญครับ
ขอโทษนะคะที่มาช้า พอดีฉันเพิ่งไปรับแม่ออกจากโรงพยาบาล ก็เลยทำให้มาสายนะคะ
คงอยากจะเรียกคะแนนสงสารละสีท่า มองจากดาวอังคารยังรู้เลย
ทำไมคุณถึงพาคุณแม่มาด้วยล่ะครับ
เออ แม่ฉันเกิดอุบัติเหตุค่ะขาเดินไม่ได้ที่บ้านก็ไม่มีใครดูแลฉันก็เลยต้องพามาด้วยค่ะ
แม่ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้ลูกสาวต้องมาสาย
ไม่เป็นไรครับ ก่อนจะมีการสัมภาษณ์ ผมอยากจะทดสอบพวกคุณสักหน่อยครับ
ถุงด
ครับ ผมจะให้พวกคุณไปเก็บขวดให้เต็มถุงนี้ ใครเก็บเต็มถุงแล้วมาหาผมเป็นคนแรก ผมจะรับคนนั้นเป็นพนักงานครับ
ำ เก็บขวดเหรอคะ ฉันว่ามัน
คุณจะทำหรือไม่ทำครับ ผมให้คุณเลือก
เออทำค่ะ
แม่คะรอหนูอยู่ที่ห้องนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวหนูรีบมา
จ้าลูกสู้ๆนะลูก
ค่ะ
ลูกแม่นี่มันน่ารักจริงๆ
ของฉันนะ
อุ๊ย โทษทีนะ มือลั่น มาแล้วค่ะ มาแล้ว ฉันเสียใจด้วยนะ ฉันถึงก่อน
ไม่เป็นไรนะลูก แค่นี้หนูก็ทำเต็มที่และดีที่สุดแล้ว
จ้าแม่
สรุปหนูได้เป็นพนักงานของที่นี่แล้วใช่ไหมคะ
ยังครับ ผมมีอีกหนึ่งคำถามที่อยากรู้ พวกคุณช่วยตอบมาด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ถามมาเลยค่ะ
พวกคุณรู้สึกยังไงบ้าง ที่ได้ลองไปเก็บขวดตามข้างถนน
ก็ดีนะคะ มันเหมือนเราได้ช่วยทำให้บ้านเมืองสะอาด แต่ก็อย่างว่า มันทำให้เราดูเหมือนคนเก็บขยะไปในตัวนะคะ
ส่วนฉัน ฉันก็รู้สึกยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการรักษาความสะอาดของสังคมค่ะ
แล้วคุณไม่รู้สึกอายเหรอครับ
ไม่อายเลยค่ะ
แหม ตอบดีเข้าตัวเจ้าคะแนนสงสารอีกละสิท่า แค่เข็นแม่มาสัมภาษณ์งานด้วย ก็ได้คะแนนสงสารไปแล้วหนึ่งแต้ม นี่ยังจะตอบแบบนางงาม รักโลก รักธรรมชาติอีก
ฉันไม่ได้ต้องการความสงสารจากใครค่ะ ที่ฉันพาแม่มาด้วย ก็บอกแล้วไงคะ ว่าฉันจำเป็น ที่บ้านไม่มีใครดูแลแม่ฉัน หรือคุณจะมาดูแลแทนล่ะคะ
เอาล่ะครับ ผมจะประกาศคนที่ได้เป็นพนักงานบริษัทผม คนที่สัมภาษณ์งานผ่านในวันนี้ก็คือ คุณบีมครับ
ทำไมเป็นอย่างนี้ได้ในเมื่อฉันมาถึงก่อน
คุณมาถึงก่อนโดยการรังแกคนอื่นนั่นเหรอครับ ผมเห็นทุกอย่างจากกล้องวงจรปิดหมดแล้วครับ คุณเห็นแก่ตัวยังไม่พอแถมคุณยังชอบดูถูกอาชีพคนเก็บขวดอีก
อะไรคะฉันไม่เคย คนเก็บขวด แล้วทำไมท่านประธานถึงเป็นคนเก็บขวดคนนั้นได้ล่ะคะ
ที่ผมไปเก็บขวดก็แค่เป็นงานอดิเรกแต่ผมก็ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอคนนิสัยแบบคุณ
เออคือว่าฉัน
ไม่ต้องแก้ตัวแล้วครับผมไม่อยากฟังคำแก้ตัวจากคุณ คุณป้าครับ ลูกสาวคุณป้าเป็นคนดีเหมาะกับบริษัทผม ยินดีด้วยนะครับคุณบีม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ นี่แหละลูกที่แม่เคยสอนทำดีย่อมได้ดีเสมอ ไม่ต้องคิดไปอายใคร ให้เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำก็พอ
ค่ะแม่
คุณฝน ผมจะรับคุณเข้าทำงานอีกคนก็ได้นะ
จริงเหรอคะ
แต่ คุณต้องไปเป็นลูกน้องของคุณบีมคุณยอมรับได้ไหมครับ
เออ เขาจะยอมให้ฉันเป็นลูกน้องเขาเหรอคะ
ได้สิ แต่เธอต้องเลิกนิสัยดูถูกคนอื่นนะ
โอเคได้ ฝนทำได้ค่ะท่านประธาน
ดีครับงั้นพรุ่งนี้พวกคุณก็มาเริ่มงานกันได้เลย
ค่ะ ขอบคุณนะคะหัวหน้า
อืมเรียกบีมก็พอ
โอเค ขอโทษกับเรื่องที่ผ่านมาด้วยนะ
ไม่เป็นไร
ฝั่งนี้ละกัน
ยินดีด้วยนะวา เธอได้มาม่าจ้ะ
ขอบใจจ้ะ
ต่อไปเชิญคุณหยกค่ะ
ค่ะ
คุณหยกหันหลังเลยค่ะ
ต้องอันนี้สิ
อันนี้ก็แล้วกัน
ออกไปออกไปฉันจะอยู่ฝั่งนี้
ทำไมล่ะเนื้อทอง อีกฝั่งก็ยังว่างนี่ จะมาแย่งกันทำไม
เธอนะฉันบอกว่าฉันจะอยู่ฝั่งนี้ไงเธอไปอยู่ฝั่งนี้แทน
เออเออก็ได้
คุณหยกหันมาเลือกได้เลยค่ะ
ค่ะ ฉันต้องเลือกกล่องที่ยายเนื้อทองอยู่สิ แล้วยายเนื้อทองมันบอกว่าอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเนี่ย
คุณหยกเลือกได้เลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ฉันอยู่ฝั่งขวานะ ฉันอยู่ฝั่งซ้ายนะ
ยายเนื้อทองบอกว่าอยู่ฝั่งไหนเนี่ย เอาวะ ฝั่งนี้แล้วกัน
อ่ะ
แตงโมเหรอ
อืม ใช่ แตงโมไง โยก
ฉันขอโทษ ก็ฉันจำไม่ได้นี่
แกเนี่ยจริงๆเลย
ต่อไปเชิญคุณเนื้อทองค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ ยายเนื้อทองบอกว่าให้อยู่ฝั่งซ้าย แต่ซ้ายไหนอะ ซ้ายฉัน หรือซ้ายมัน โอ้ย งั้นเอาซ้ายฉันก็แล้วกัน
คุณเนื้อทองหันมาได้เลยค่ะ
ขวา ซ้าย ครั้งนี้ฉันไม่พลาดแน่
อืม เอ้ารับไปสิ
ฉันบอกให้แกอยู่ฝั่งซ้ายไงหยก
ฉันรู้แล้ว แต่แกไม่ได้บอกนี้ว่าอยู่ซ้ายไหน เนี่ยซ้ายฉัน นั่นอะซ้ายแก
โอ้ย ยายหยกเอ้ย
เอาล่ะทุกคน วันนี้เกมกล่องสุ่มโบนัสของโรงงานเราได้จบแล้ว แต่น่าเสียดายไม่มีใครได้รางวัลใหญ่ไปเลย ไว้วันรุ่นคราวหน้านะ
ค่ะ
ค่ะคุณลูกหมู
ไม่ต้องห่วงนะคะคุณปฏิพัฒน์ของที่แจกให้พนักงานทั้งหมดเป็นเงินส่วนตัวของฉันไม่กินงบโรงงานแน่นอนค่ะ ค่ะคุณปฏิพัฒน์ฉันแน่ใจค่ะ
ทำไมตอนเล่นเกมแกไม่ทำตามที่ฉันบอกไว้นี่โยก
ก็ฉันจำไม่ได้จริงๆนี่ฉันขอโทษ
แต่คิดในแง่ดีนะนี่เป็นครั้งแรกเลยที่โรงงานเราแจกแบบนี้
อืมก็จริง
ฉันว่านะเป็นเพราะคุณลูกหมูที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่นี่แหละ
ฉันก็คิดงั้นแหละ
ฉันรู้ค่ะ ว่าปัญหา คือชาวบ้านไม่ซื้อสินค้าของโรงงานเรา เพราะเคยโดนเจ้าของโรงงานคนเก่าโกงราคาสินค้า ถึงโรงงานเราจะขาดทุนมากแค่ไหนแต่พนักงานเราก็ตั้งใจทำงานเหมือนเดิม ไม่ว่าจะยังไงฉันก็ต้องให้รางวัลพวกเขาค่ะ คุณปฏิพัฒน์เข้าใจฉันด้วยนะคะ
นี่โรงงานเรากำลังขาดทุนแต่คุณลูกหมูยังใช้เงินส่วนตัวมาซื้อของแจกพวกเราอีกเหรอเนี่ย
นั่นสิ ฉันก็นึกว่าเป็นงบของสำนักงานใหญ่ให้มาซะอีก
ขอบคุณมากค่ะ
ฉันว่านะ พวกเราต้องทำอะไรตอบแทนคุณลูกหมูเขาบ้างแล้วล่ะ
ยังไงอะวะ
สำนักงานใหญ่เหรอ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับคุณลูกหมู สะดวกคุยไหมครับ
สะดวกค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือผมจะแจ้งว่าโรงงานสาขาของคุณลูกหมูมียอดสั่งซื้อเข้ามาจำนวนมากเลยนะครับ
อะไรนะคะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับคุณลูกหมู ยอดสั่งซื้อเข้ามาเยอะมาก จนโรงงานผลิตไม่ทันเลย
มันจะเป็นไปได้ยังไงอะคะ เมื่อสองสามวันก่อนยอดยังขาดทุนอยู่เลย
ผมทราบมาว่ามีคนจากโรงงานคุณลูกหมูไปช่วยเสนอขายตามบ้านนะครับ ให้ชาวบ้านเขามาซื้อของจากที่นี่ เพราะราคาถูกและก็เป็นของที่มีคุณภาพดี จนตอนนี้ก็มีคนบอกต่อกันทำให้โรงงานยอดขายพุ่งขึ้นมานะครับ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่โทรมาแจ้ง
ไม่เป็นไรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสนอขายตามบ้าน ใครเขาเป็นคนทำนะ
พวกเราเองค่ะคุณลูกหมู
พวกเธอ
พวกเราเห็นว่าตอนนี้โรงงานกำลังเดือดร้อน ก็เลยอยากจะช่วยนะคะ
ใช่ค่ะ ชาวบ้านคงยังไม่รู้ว่าตอนนี้สินค้าโรงงานเราไม่ได้แพง และไม่มีการโกงราคาสินค้าแล้ว พวกเราก็เลยไปบอกนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ช่วย
ไม่เป็นไรค่ะคุณลูกหมู คุณลูกหมูก็ช่วยเหลือพวกเรามามากแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่พวกเราจะตอบแทนคุณลูกหมูและโรงงานบ้างแล้วค่ะ
การที่เราได้ช่วยโรงงานก็เหมือนกับการที่เราได้ช่วยเหลือตัวเองนั่นแหละค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเรายังไม่อยากตกงานนะคะ
ยังไงก็ขอบคุณพวกเธอจริงๆนะ
ค่ะ นี่แหละนะ ใครที่ทำดีกับเราให้จำ แล้วตอบแทนความดีของเขา การตอบแทนบุญคุณ ไม่ต้องรอฤกษ์งามยามดี แต่ขอให้ลงมือทำในจังหวะที่ถูกต้องและเหมาะสม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน